อำเภอแวงใหญ่ขอนำเสนอ ความสำเร็จของการบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขับเคลื่อนการบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้เทคนิค สามททำทันทีดังนี้ ทำ วิธีการดำเนินงาน ขั้นเตรียมการ โดยศึกษาข้อมูลทบทวนคำสั่งและประสานงานผู้นำและอาสาสมัคร ขั้นดำเนินการ หนึ่ง จัดประชุมอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจโปรแกรมจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตัวชี้วัด สอง จัดตั้งกลุ่มไลน์ จปฐอำเภอแวงใหญ่ สาม จัดทำแผนสนับสนุนการจัดเก็บและบันทึกข้อมูล จปฐเป็นรายหมู่บ้าน สี่ เจ้าหน้าที่ติดตาม สนับสนุนการจัดเก็บและบันทึกข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ผ่านการพูดคุยกลุ่มไลน์ปกครองตำบลกลุ่มไลน์จปฐอำเภอและไลน์ส่วนตัว ห้า เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆขั้นหลังดำเนินการประเมินผลการดำเนินงาน รายงานผู้บังคับบัญชาติดตามตรวจสอบข้อมูลจปฐหากพบข้อผิดพลาดให้แก้ไขทันทีเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแวงใหญ่ ผลสำเร็จของงาน เชิงปริมาณมีการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จำนวน หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสองจุดหกแปด เชิงคุณภาพ หนึ่ง อำเภอแวงใหญ่มีข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล สอง สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจแก่อาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล จปฐในการใช้โปรแกรมและตัวชี้วัด ผลสำเร็จเชิงประโยชน์ หน่วยงานภาคีนำข้อมูลจปฐไปใช้ในการจัดทำแผนเทคนิคที่สองทันทันเวลาทันใจมีการสรุปผลการบันทึกวันละสี่ครั้งเมื่อมีปัญหาถามมาตอบไปทันที ไลน์ไม่นิ่ง ไม่นอน ทอที่สาม ที เจรจาพาที มีการพูดคุยกันปรึกษาหารือถ้อยทีถ้อยอาศัยและใช้วาจาสุภาพไม่ใช้การสั่งการแต่เน้นการร่วมมือและขอร้องเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแวงใหญ่ทุกคนมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เสร็จก่อนกำหนดไม่เกินลำดับที่สามของจังหวัด โดยพัฒนาการอำเภอแวงใหญ่คือผู้นำในการขับเคลื่อนมีการประชุมเจ้าหน้าที่ทุกคนเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจการใช้โปรแกรมจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตัวชี้วัดให้เข้าใจอย่างถ่องแท้วางแผนการจัดเก็บข้อมูลจปฐให้แล้วเสร็จก่อนกำหนดและพูดคุยติดตามและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำ มีการประสานภาคีการพัฒนาในการติดตาม เร่งรัดการบันทึกข้อมูล มีการตรวจสอบและรับรองข้อมูลในระดับหมู่บ้าน ตำบลอำเภอโดยกลุ่มเป้าหมายได้แก่ภาคีการพัฒนา กำนันผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล ส่งมอบข้อมูลให้หน่วยงานภาคีและกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนหรือจัดทำแผน เช่นเทศบาลตำบลแวงใหญ่ นำข้อมูลไปใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลและสภาองค์กรชุมชน นำข้อมูลตกเกณฑ์จปฐข้อ สิบสาม และ ยี่สิบเก้า ไปขอรับงบประมาณ บ้านพอเพียง กำนันผู้ใหญ่บ้านนำข้อมูลไปจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านและแผนตำบล จากการขับเคลื่อนด้วยเทคนิค สามทอดังกล่าวทำให้อำเภอแวงใหญ่มีผลการจัดเก็บข้อมูล จปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอำเภอแรกของจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด